นายนพดล คันธมาศ รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ เปิดเผยถึงการดำเนินโครงการต่อยอดงานวิจัยและสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างนักวิจัยและผู้ประกอบการสินค้าเกษตรไทย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการค้า โดยกรมการค้าต่างประเทศได้จัดสัมมนา Agri Plus Intelligence ถอดรหัสอัจฉริยะสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย จากงานวิจัยสู่ตลาดโลก โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากทั้งภาครัฐและเอกชน นักการตลาดชั้นนำ รวมถึงนักวิจัยที่มาร่วมผสานพลังเติมเต็มองค์ความรู้ ที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย ให้พร้อมเข้าสู่ตลาดสากล โดยมีกิจกรรม Business Networking เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้เชื่อมโยงพันธมิตรทางธุรกิจ และการจัดแสดง Agri Plus Showcase โชว์ผลิตภัณฑ์เกษตรนวัตกรรมจากการต่อยอดงานวิจัย นอกจากนี้ยังมีการเสวนาในหัวข้อต่างๆ ที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจอีกด้วย